สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาสาธิตหรือว่าแนะนำนะ เกี่ยวกับการสครับผิว สครับผิวหน้าก่อนพ่นเปปไทด์นะคะก็คือเป็น step แรกเนาะ step แรก ที่เราจะพ่นเปปไทด์ ก่อนที่เราจะพ่นเปปไทด์นะตัวนี้เป็นเซนเซีย มิราเคิล เปปไทด์ peeling gel นะคะก็คือเป็นสครับเจลขัดผิวหน้าเรานะ เดี๋ยวเรา คุณสมบัติของตัวนี้ก็คือ ขัดเซลล์ผิวหน้าแล้วก็พิเศษกว่านั้นคือเป็นสครับแห้งนะคะไม่ต้องผสมน้ำใดๆเลยนี่เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มเลยนะบีบปุ๊บ ประมาณนี้หน้าใหญ่ก็ใช้เยอะหน่อย เนี่ยนะคะนี่นะก็จะมีเม็ด สีชมพู นะเม็ดสีชมพูนี่คือเป็นเม็ดบีดนะเป็นเปปไทด์นะเป็นเม็ดเปปไทด์แล้วก็แตะ เลย5 จุด เสร็จแล้วก็นี่เลยสครับแห้งไปเลยนะคะ มันก็จะเป็นแบบ เจลเป็นเจลเย็นๆหน่อย หอมๆ พอเม็ด บีดมันแตกแล้วค่ะมันก็จะเริ่มมีความตึง เนี่ยต้นคอเงี้ยขัดได้เลยนะเนี่ย นะคะเอาให้ตึงตึงหมดเลยตรงเนี้ย มันจะเริ่มนะพอสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มมีความหนืด แต่ว่ามันจะไม่บาดผิวนะคะ เห็นไหมก็ขัด คอยดูนะเดี๋ยวมันจะค่อยๆหลุดออก สิ่งสกปรกที่อยู่บนรูขุมขนบนหน้าเราอะค่ะ ขัดขึ้นแบบนี้ เป็นคนที่ไม่ค่อยถนอมใบหน้าเท่าไหร่นะคะอาจจะสาธิตแบบโหดๆหน่อย เนี่ย แนะนำนะถ้าเกิดหน้าใครที่แบบว่า หนักหน่วงมากเหมือนนิดอะผิวแบบ ขาดการดูแลบำรุงมา เป็นระยะเวลานานมากนะคะเพิ่งจะหันมาดูแลตัวเองอะ ก็ก่อนพ่นก็แนะนำให้ขัดก่อนสัก2 รอบนะ ขัดนี่แหละเนี่ยเห็นไหม พอมันเริ่มตึงอะเนี่ยมันก็จะเป็น แบบเขาเรียกอะไรอะ ลอกออกมาเป็นเนื้อเป็นครีมอะเป็นแบบ ขี้ไคลอะเนี่ยนะมันก็จะแบบติดออกมาเลย พวกนี้สิวเสี้ยนหรือสิ่งอุดตันบนผิวเราอะค่ะในรูขุมขนเราอะ ก็จะหลุดออกมา ไม่แสบนะ ไม่กัดหน้า ไม่มีความแสบใดๆทั้งสิ้นเลย นะคะ เนี่ย ตรงร่องจมูกตรงนี้ขัดได้เลย ไม่รู้ว่าเขาขัดแบบนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าเราก็จะมาแบบโหดๆแบบนี้ เนี่ยค่ะ มุมปาก คอขัดได้เลย แล้วใครที่เป็นฝ้านะคะ อย่างตัวนิดเองน่ะ เป็นฝ้าหนามาก พอมาใช้ตัวเนี้ย ขัดทุกวันนะคะ สครับ วันไหนไม่ได้พ่นก็ขัด พ่นเปปไทด์ก็ใช้ตัวนี้ขัด เรารู้สึกว่าหน้าเรามันสะอาดเอี่ยม มันแบบ ได้บำรุง ได้เปปไทด์บำรุงไปด้วยอ่ะ มันจะนุ่มเด้ง แล้วก็ เนี่ยหน้าเนียนขึ้น แล้วก็ฝ้าแบบจางลง อย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะว่าเคยใช้ตัวอื่นอ่ะ มาก็ไม่เห็นผล แล้วประกอบกับว่าเราเป็นคนที่ไม่ดูแลตัวเองด้วยเนาะ มันก็เลยแบบ หน้าก็เลยไปไวกว่าเพื่อนๆหน่อย ที่อายุแบบเดียว อายุใกล้เคียงกันเนาะ เพื่อนๆที่เกิดปีเดียวกันบางคนแบบหน้าเด็กมากอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยขัดมาเลยค่ะ มันก็จะค่อยๆลอกออก เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ย ก็จะลอกออกมาเป็นขุยเลย เป็นผงๆเลย นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เนี่ยขัดยกขึ้นไปด้วย หน้าเราก็จะได้ยกไปด้วยนะ ขัดจนแบบ รู้สึกว่ามันเอี่ยมแล้ว มันไม่มี ที่เป็นขุยๆออกแล้วอะค่ะ